สวัสดีครับ วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวนปอเปียวปักใจพิษณุโลกนะครับ เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสิบห้านาที จะมาถ่ายให้ดูความคืบหน้าของต้นพยุงสวนปอเปียวปักใจนะครับ ปีนี้ก็เข้าสู่ปีที่สี่นะครับ ก็จะถ่ายทำให้ทุกท่านได้รับชมทุกปีนะครับ อันนี้ก็จะเห็นการเจริญเติบโตของต้นพยุงในสวนปอเปียวนะครับ ผมมาถ่ายทำก็ย่างเข้าสู่ปีที่สี่ ผมว่าต้นพยุงก็เจริญเติบโตได้ดีนะครับ นี่ใหญ่ใหญ่มากครับ ตรงนี้ก็จะถ่ายให้ดูนะครับว่า แต่ละต้นนะครับก็สูง สูง สวยๆเลยก็ไม่ต่ำกว่า สองเมตรนะครับ ดูต้นนี้ครับ สี่ปีเจริญเติบโตขนาดไหน ใหญ่บ้างเล็กบ้างนะครับ ก็ปลูกแล้วปีนี้ถูกฝนไปหลายครั้งก็เห็นว่าใบของต้นพยุงดกแล้วก็หนานะครับ ก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะครับ อันนี้คือ คือต้นพยุงครับ นี่ดูต้นนี้ครับ สูงขึ้นไปได้สักขนาดนั้นก็คดนะครับ ก็สูงครับเนี่ย อันนี้ไม่ต่ำกว่าแปดเมตร ครับ นี่ผมถ่ายให้ดูนะครับ ดูแล้วก็เห็นการเจริญเติบโตของต้นพยุงแล้วก็ชื่นอกชื่นใจได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงของเข้าสู่ฤดูฝนนะครับ พยุงเมื่อได้รับน้ำฝนก็เขียวนะครับ งดงดงามมากครับ นี่ถ่ายตอนเย็นๆนะครับ ก็ได้บรรยากาศนะครับ นี่ผมก็จะถ่ายให้ดูนะครับ นี่สูงครับ สูง ใหญ่บ้างเล็กบ้างครับ ความถี่ก็สองเมตรห้าสิบบ้าง สามเมตรบ้างครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าสูงแล้วก็ตรงเปาขึ้นไปนะครับ อันนี้คือแข่งกันวิ่งหาแสงก็เลยสูงนะครับ มองดูไปก็จะเป็นอุโมงค์ต้นพยุงครับ นี่ครับ เขียวชอุ่มครับนะ อันนี้ก็สูงเรียวครับ แต่ว่าได้ความสูงนะ แต่ว่าความอวบหรือความอ้วนของลำต้นก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ นี่ครับ เราจะเห็น ต้นพยุงนะครับ ปีนี้ก็ย่างเข้าสู่ปีที่สี่ครับ นี่ผมจะถ่ายทำให้ทุกท่านรับชมนะครับนี่ เข้ามา ลึกหน่อย <coughs> นะครับก็จะเห็น ว่าต้นพยุง กิ่งก้านสาขาก็จะ <coughs> ติดกันแล้วครับตอนนี้ นะครับ สิ่งที่เราต้องการคือความสูงครับความสูง ตอนนี้ <coughs> ถ้าเขาแผ่ กิ่งปกคลุมกันเดี๋ยวเขาก็จะต้องยืดตัวสูงขึ้นไปนะครับ สูงขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็คดงอเป็นลักษณะเด่นของต้นพยุงครับนี่ นะครับ แต่ว่า ทุกวันนี้นะครับ การที่ ต้นไม้คดงอมันก็ เป็นสีสันแล้วก็เป็น มูลค่านะครับในการทำเฟอร์นิเจอร์ต่างๆหรืออะไรต่างๆก็ ก็ไม่ต้องเอาเป็นรูปเหลี่ยมตรงนะครับ คดงอไปตามสภาพของต้นไม้มันก็มีราคาแล้วก็ มีสีสันนะครับ ถ้าเราคิดจะใช้ แบบนั้นนะครับแต่ตอนนี้ก็ให้เขา เจริญเติบโตนะครับนี่ครับ ผมจะถ่ายทำให้ดูต้นนี้ครับนี่ สูงขึ้นไปครับสูงขึ้นไป สูงมากครับ นะครับปีที่สี่ผมว่าเห็นความ แตกต่างนะครับ พยุงสี่ปีนะครับ <coughs> โตเร็วครับผมว่าเป็น ต้นไม้ที่โตเร็วนะครับ นี่ครับ สูงมากครับสูงมาก แปดเมตรได้ครับ นี่ก็จะเห็น นะครับ พยุงนะครับ เอ่อข้อข้อดีของการปลูกถี่นะครับนอกจากลำต้นมันจะสูงแล้วก็ กิ่งและใบเมื่อมันแตกแล้วก็ มันจะมองเห็นความโปร่งโล่งนะครับหญ้า จะไม่รกนะครับอันนี้คือข้อดีนะครับ <coughs> ข้อดีของการปลูกต้นไม้ถี่ๆนะครับ ต้นนี้ก็สวยครับนี่ ผมถ่ายให้ดูความสวยของต้นพยุงสวยครับ สวยมากครับถ่ายให้ดู พยุงสี่ปีนะครับ <coughs> อันนี้ก็เริ่มโตแล้วครับ ใหญ่ขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันนะครับนี่ปลูกป่า ได้ความสดชื่นครับได้ร่มเงา ได้ความ สบายใจครับ <coughs> นี่ครับเรา เข้ามาแล้วเราก็จะเห็นนะครับ งานไม่ยากนะครับงานไม่ยากแล้วย่างเข้าสู่ปีที่สี่นี่ก็ เริ่มเบาลงนะครับ ปุ๋ยผมก็ไม่ค่อยได้ใส่นะครับ ไม่ค่อยได้ใส่นะฮะ ต้นไหนที่มัน สูงไม่ทันเพื่อนนะครับ มันก็จะ เล็กนะครับ แต่ก็ เอาไว้ก่อนครับ เอาไว้ก่อน เดี๋ยว ได้ไซส์หรือได้ขนาดตามที่เราต้องการเราก็ ค่อยตัดสางก็ได้นะครับ แต่โดยธรรมชาติเขาก็จะ ดู ว่ามันสูงไม่เท่าคนอื่น มันก็จะถูก แสงบดบัง การเจริญเติบโตมันก็จะ ไม่เต็มที่ก็จะแพ้ภัยตัวเองครับต้นไม้นะ ดูต้นนี้ครับ ใหญ่แล้วใหญ่เลย สูงแล้วสูงเลยนะครับ ตัวแล้วตัวเลยเนี่ยครับ <coughs> ผมถ่ายให้ดูนะครับ ถ่ายให้ดูพยุงสวนปอเปียว สองเมตรห้าสิบ <coughs> จะว่า ถี่เกินไปแต่ลำต้น ก็ไม่ใช่เล็กนะครับเนี่ย นอกจากจะได้ความสูงแล้วก็ได้ ไซส์ขนาดนี้สี่ปีผมว่ามัน มันไม่ถือว่าเล็กนะครับ มันได้ขนาดตามที่เรา ต้องการเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยอันนี้ก็จะเห็นว่า สี่ปีขนาดไหนเนี่ยดูนะครับ เนี่ย นี่ก็ขึ้นนะครับ อยู่ที่ต้นพันธุ์ด้วยครับ ผมว่านะ นะต้นเล็กก็เล็กไปต้นอวบใหญ่ สูงตรงก็สูงไปครับ นี่ถึงจะถี่แต่ว่าผมว่ามันสวยสวยงามมากครับ นี่ครับพยุงสวนปอเปียวนะครับ ปีนี้ ถ่ายให้เห็น ความคืบหน้าปีที่สี่นะครับ อยากจะให้ คนที่ชอบรักการปลูกป่านะครับ ดูว่าการปลูกพยุง สี่ปี โตขนาดไหน แล้วสิ่งที่เป็นปัญหาและอุปสรรคของการปลูกพยุงคืออะไรนะครับ หลายๆสวนหลายๆที่ก็จะเจอแมลง แต่ตอนนี้ผมยังไม่เจอนะครับ แล้วก็ไม่ปรารถนาที่จะเจอด้วยของผมยังขึ้น งามตามปกติอยู่ครับเนี่ย นี่นี่คือความสวยงามของพยุงนะครับ เห็นแล้วก็สบายใจครับ เข้ามาแล้ว เดินชม เกิดความสดชื่นนะครับเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับเนี่ยผมปลูกไว้ หลายร้อยต้นหลายร้อยต้นเลยทีเดียวครับตรงนี้ <coughs> นี่ครับเราเห็น บรรยากาศเย็นๆนะครับ พยุงล้วนๆนะครับ ตรงนี้ ส่วนใหญ่นะครับ ก็จะมีมะม่วงบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ นี่ นี่คือความสวยงามครับ ความร่มรื่น ที่เข้ามาแล้วเราได้สัมผัสนะครับ ผมปลูกไว้ตรงนี้นะครับ <coughs> ใหญ่บ้างเล็กบ้าง ก็สลับกันไปนะครับ เอ่อเรียนรู้ลองผิดลองถูก เอ่อ ในช่วงของ สี่ ปี ห้า ปีก็จะเห็นแบบนี้นะครับ ในอนาคตภายหน้าผมก็จะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นคน รุ่นน้องหรือรุ่นหลังนะครับ ที่มีความสนใจอยากจะปลูกต้นพยุงก็ จะได้เรียนรู้นะครับ จะปลูกถี่ปลูกห่างข้อดีข้อเสียมันคืออะไรนะครับ อันนี้ผมถ่ายให้ดูนะครับ พยุงนะครับ <coughs> เอ่อ ตรงนี้ก็ สวยงามครับ ลำต้นที่สวยงามมันก็สวยงามนะครับนะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู ต้นนี้ผมชื่นใจมากครับ สูง เนี่ย สูงมาก เนี่ย ก็จะเป็น ตัวอย่างที่ดีให้แก่คนที่ชอบการปลูกต้นไม้โดยเฉพาะต้นพยุงครับ อันนี้เข้าสู่ช่วงต้นฤดูฝนนะครับ ผมก็จะให้ดูนะครับ ตอนกลางของสวนนะครับ ตอนกลางของสวนผมก็จะลงไม้สักไว้นะครับ ไม้สักไว้ร้อยต้นครับตรงนี้ อันนี้ป่าสักครับ สวยงามครับ สูงมากนะ ท้ายสวนผมก็จะปลูกพวกยางนาต้นตะเคียนทองมะฮอกกานี ไม้พยอมไม้ป่าหลากหลายชนิดนะครับ นี่ครับ สัก สักนี้จะเป็นสักห้าปีนะครับ เป็นสักรุ่นพี่ รุ่นพี่ต้นพยุงนะครับ ห่างสี่เมตรครับ แต่ละต้น ก็กำลังสวยครับ สวยงามมาก นี่ครับ นี่หลายๆต้นก็มีความ ใหญ่นะนะครับ อวบ นะเป็นธรรมชาติของสักครับ สูงนี่สูงอยู่แล้วครับ นี่ผมถ่ายให้ดูนะครับ นี่ลำต้นนี้ ใหญ่มากครับ สักห้าปี นี่ครับ ต้นนี้นะครับดู งดงามหลายต้นมากเลยครับ นี่ครับสัก ใหญ่แล้วก็สูง นะครับ นี่ครับ ไม่ค่อยได้มา ตัดสาง นะครับ แต่ว่า ปล่อยให้หญ้าขึ้นครับ แล้วก็เป็นวัชพืชที่เป็นประโยชน์ คลุมดินแล้วก็เป็นปุ๋ยนี่ต้นนี้สวยงามมากครับเนี่ย สูงตรงนะครับ เบาขึ้นไปนะครับ นี่ คือความ สุขใจนะครับ สักห้าปี ผมว่ามัน โอเคมากเลยครับ สักห้าปี ใหญ่ ตามขนาดของวันเดือนปีครับเนี่ย เนี่ยก็ปลูกให้แข่งกันสูงขึ้นไปครับ เราจะเห็นว่า พอถูกฝนละใบของสักเนี่ยโอ้โห เขียวมากครับ หญ้าที่อยู่ข้างล่าง ขึ้นไม่ไม่หนาเหมือนตอนที่สักเล็กๆครับเพราะว่า ได้แสงแดดที่เป็นลำไหลนะครับ ก็ปล่อยไม่ตัดนะครับปล่อยเข้าไปนะครับเดี๋ยวเขา โตขึ้นก็เป็นปุ๋ยนะครับถึงเวลาที่เขายุบหน้าแล้งเขาก็ แห้งแล้วก็หมักหมมนะครับใช้คำพูดว่า เออเป็นปุ๋ยอย่างดีครับ บางต้นก็คดนะครับนั่นไกลๆอันนี้สวนตอนกลางจะปลูกเป็นป่าสักครับ ตอนท้ายนี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกต้นยางนาต้นตะเคียนทอง มะฮอกกานีนะครับไม้แดงแล้วก็อีกหลากหลายชนิดครับ สองปีนะครับค่อนข้างรก <laughs> ไม่มีเวลามาตัดหญ้านะครับแต่ว่าก็ งดงามครับ งดงาม ห้าไร่เต็มไปด้วยต้นไม้หมดแล้วครับตรงนี้นะครับ ถ่ายให้ ได้เห็นความคืบหน้านะครับการเจริญเติบโตของต้นไม้ในสวนปอเปียวปักใจจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ให้ คนที่ชอบปลูกป่าได้ชมนะครับ พอมันโตแล้วงานเราก็จะน้อยลงนะครับน้อยลง นะครับ เรื่องการตัดหญ้า เรื่องอะไรต่างๆมันก็ จะ น้อยลงครับ สิ่งที่เราเห็นก็คือการเจริญเติบโตนะครับ แล้วก็เป็นความ เป็นป่าเหมือนลักษณะเป็นป่าธรรมชาตินะครับอันนี้ถ่ายให้ดู ทางด้าน ริมรั้วก็จะปลูกไผ่ไว้นะครับกันลม ลมแถวนี้เวลาแรงแรงมากครับ นี่ นี่ครับ เป็นอุโมงค์ไปเลยมองไกลๆร่มรื่นแล้วครับ นี่จะให้ดูใกล้ๆครับเนี่ย ต้นพยุงนะครับดูใกล้ๆแล้วก็โอ้โหชื่นใจมากครับ ชื่นใจมาก นี่ครับ เห็นแล้ว พูดได้คำเดียวว่าชื่นใจครับ แข่งกันสูง แข่งกันอวบนะครับ สูงแข่งกันนะครับ นี่ครับ ป่าพยุง สวนปอเปียวจังหวัดพิษณุโลก ปีที่สี่นะครับปีที่สี่ ต้นพยุงเป็นอย่างไรนะครับ ก็ถ่ายให้ทุกท่านได้รับชมครับนี่สวยสวยเลยครับเนี่ย ปีที่สามผมก็ให้ดูนะครับปีที่สี่ก็จะให้ดูจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ นี่ครับถูกลมพัดก็เอ็นนะครับเอ็น แต่ก็เป็นธรรมชาติของเขานะครับ ตอนที่ถูกฝนโอ้โห ใบของเขานี่